สวัสดีค่ะ ถึงเวลาต้องลาจากกันแล้วนะคะ จากหลวงพระบาง วันนี้มาดามอยู่ร้านอาหารที่มันเป็นศูนย์แนวโอท็อปเนาะ แล้วก็มีของที่ระลึก แล้วก็มีร้านกาแฟข้างบน เพื่อนๆแฟนคลับก็คงดูว่าฝั่งตรงข้ามนี่เป็นแม่น้ำโขงนะคะ <laughs> ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยา มาดามก็เลย แล้วพอดีน้องช่างกล้องมีกิมมิกว่ามีดาว มาดามก็เลยบอกว่า ฉันอยากเป็นดาว ฉันอยากเป็นดาว หรือฉัน already ดาวอยู่แล้ว ดาวอะไรไปคิดกันเอาเองค่ะ คอมเมนต์เบาๆเนาะ ฝากคอมเมนต์ให้มาดาม อยากจะเห็นแบบว่า คือต่อไปอ่ะที่มาดามจะตัดต่อจะเห็นว่ามันเป็น เออเขาเรียกอะไร ความประทับใจเนาะ แล้วก็สิ่งแบบว่าความไอ้แบบไอ้สิ่งที่ที่เราไปแวะไอ้ signature ในหลวงพระบางเนาะ ตลาดกลางคืนหลังจากที่เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ในการเดินย่อยอาหาร เมื่อเช้าเราไปที่ไหนนะ พระราชวังที่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าด้วยการปกครองอะไรมันเปลี่ยนไป แล้วก็จะเห็นวิวภูสีเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือเพื่อนๆจะได้เห็นหลังจากบรรยากาศโควิดเนาะ การเขาเรียกว่าอะไร โรงแรมอ่ะเขาก็ยังไม่ full service เต็มที่หรอก เพราะว่ามันหาคนอะไรอย่างงี้ยาก staff บางใหญ่ที่ส่วนใหญ่ที่เป็น leader ของที่เนี่ยจะเป็นต่างชาติ จะไม่ใช่คนพื้นที่อะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามาดามจะตัดต่อยังไงให้ฮา แล้วมาดามมีแขกพิเศษกิตติมศักดิ์ด้วย เป็นบักจ่อย แต่หล่อสู้พี่อนันดาได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> หรือจะฝากคอมเมนต์แต่อย่าด่าได้นะคะ แต่อย่าแรง <laughs> เบาๆพอค่ะ สบายดี วันนี้น้องคำล่ามาอยู่ที่หลวงพระบางนะเจ้า ก็คือมาดามพริสซี่นะคะ วันนี้วันกลับแล้วจากการทำงานเนาะ อยู่ที่หลวงพระบาง มาดามพักอยู่การทำงานเนาะ พักอยู่ที่อาวานี่ แต่ร้านกาแฟโจมาเนี่ย มันอยู่ฝั่งตรงข้าม ตอนแรกมาดามก็จำพิกัดไม่ได้หรอก ก็บอกน้องๆว่าอยู่ละแวกโรงแรมนี่แหละว่า เดี๋ยวก็พาเดินกันมา เรามีเวลาอีก สองสาม ชั่วโมงเนาะ ก็เลยมาชิมกาแฟโจมาตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก S ย่อมาจาก Establish เนาะ เผื่อทุกคนไม่รู้ Establish แปลว่าเริ่มก่อตั้งหรือเริ่มเปิดร้านตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก แสดงว่ากิจการต้องดีถูกไหม ถึงอยู่มาได้ทุกวันนี้ ดั้งเดิมของเขาก็คือหลวงพระบาง แล้วก็มีสาขาอีกสาขาหนึ่งที่เวียงจันทร์มาเข้ามาในร้าน เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อน ดูเมนูหน้าร้านกันดีกว่า ว่าราคาสนนราคาเท่าไหร่ จริงๆ เมื่อตะกี้มันเนี่ยที่เนี่ยเขาดังแซนด์วิชหน้าเปิด แต่มาดามไม่ได้เลี้ยงน้องๆหรอกเลี้ยงครัวซองกับกาแฟ เพราะว่าการตัดแบ่งมันยาก เพราะแซนด์วิชหน้าเปิดแซนด์วิชเบเกิลเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ มีไส้ สลัด ราคาคุณไป convert เอาเองเนาะ มาดามไม่เก่งเลขค่ะ ตกเลข กาแฟมาดูราคากาแฟ Best seller Americano ชั้นดื่ม ลักษณะเห็นไหมสองหมื่นหก สามหมื่นสอง สามหมื่นห้า อะไรก็ว่าไป อ่ะ ใครที่ไม่ดื่มกาแฟน้ำชาก็มีไอศครีมมีแนวที่เป็นเขาเรียกอะไรโซดาป่ะน้อง น้องช่างกล้องทราบไหมคะ คุยกับมาดามบ้างก็ได้มี interactive นิดนึง อ่ะ มีหมด มีหมด จะได้ไม่ต้องกังวลว่าสำหรับคนไม่ดื่มกาแฟก็มาทานได้ หรือจะดื่มเป็นอะเอ๊ะหรือเราจะมานั่งที่นี่เป็นอาหารกลางวันเนาะ เป็นแบบเราไม่อยากกินอะไรอะไรมากมายเนอะว่าอยากกินอะไรเล็กๆน้อยๆ สปาเกตตี้ พาสต้า แซนด์วิช แค่นี้ก็อิ่มแล้ว แล้วก็ไปกันต่อ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านว่ามีอะไรบ้าง เขาให้ใส่หน้ากากเนาะก่อนเข้า
ไม่มีหน้ากาก ไม่มีหน้ากาก
เออ เอามือปิด ดูขนมหน้าร้าน ก็มีประมาณนี้ เค้ก เค้ก เค้กแครอทว่าอร่อย ไม่รู้ อันนี้ไม่กินเค้กแครอท แต่กินเบเกอรี่อย่างอื่น ดูบรรยากาศ จริงๆ แล้วเป็นของแคนาดา พูดผิดเข้าใจเป็นของสวีเดนมาตลอด เนี่ย นี่คือคอนเซ็ปต์ร้าน เออ บรรยากาศโดยรวม บรรยากาศโดยรวมนะคะไปเรื่อย เดี๋ยวแอบถอดหน้ากากก่อน ร้านกาแฟมีสองชั้น ครั้งที่แล้วมาดามมาเมื่อก่อนโควิดปีนึง น่าจะปี สองพันสิบ เท่าไหร่ไม่รู้แหละ ก่อนโควิดอ่ะ มาปุ๊บ ขึ้นไปชั้นสองก็บรรยากาศสวย ห้องน้ำมีสองฝั่ง ทุกคนจะได้ไม่ต้องกังวล เพราะว่ามาตรฐานของมาดามดี เพราะฉันเป็นคนเข้าห้องน้ำบ่อย นี่มีสองฝั่งดูดีจริงๆ เห็นไหม ขึ้นลงสองชั้น เออ น้ำดื่ม หิวน้ำเหมือนกัน เดี๋ยวเอาน้ำก่อน ดื่มเลย เอาเป็นว่ามาดามขอลาสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ จากโจมาค่ะ หลวงพระบาง ปีนี้ปีที่ สองพันยี่สิบสาม นะคะ สำบายดีหลวงพระบาง เออ เสียดายเนาะ บักจ่อยดันไม่สบายไปก่อนนะ เมื่อคืนเดี๋ยวมีเก็บตกบักจ่อยกับมาดามคำล่านิดนึงนะคะ บรรยากาศแบบว่า night market เนาะ เวลาเลิกงานของพวกเราใช่ไหม พวกเราก็ไปเดินเล่นผ่อนคลาย เดี๋ยวจะให้ดูว่าคำไอ้แบบว่าบักจ่อยเวอร์ชันที่มาดามไปเอามาเฉพาะกิจเนี่ย จะสู้บักจ่อยพี่อนันดาได้ไหม <laughs> โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับมาดามพริสซี่ค่ะ สำบายดีหลวงพระบาง มาดามพริสซี่ก็ยังอยู่หลวงพระบางนะคะ ในการทำงานนะ เสร็จสิ้นแล้วเนาะ แล้วก็มีเวลานิดนึงก่อนขึ้นเครื่องกลับบ้าน ตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์หลวงแห่งชาติเนาะ หรือพระบรมมหาราชวังเก่านั่นแหละ เป็นที่ประดิษฐาน เอ่อ พระบาง หรือพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหลวงพระบางเนี่ยแหละค่ะ ท่านจะอยู่บนบุษบกเนาะประดิษฐานอยู่บนนั้นแล้วก็มากราบก่อนที่จะไปเดินชมพระมหาราชพระบรมมหาราชวังดูบรรยากาศสิ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนแถวแนวต้นตาลใช่ไหมน่าจะเป็นต้นตาลคู่เนาะแล้วเราก็เดินเข้าไป
ใช่ค่ะ
แค่นั้นเองเนี่ยดูใกล้ๆแต่ศิลปะมันก็ ก็แนวแนวล้านช้างอะแหละศิลปะล้านช้าง แต่ปกติเนาะถ้ามาดามแนะนำนิดนึงให้ให้น้องหันไปล็อกเกอร์ตู้ฝากถ้าใครมีสัมภาระกระเป๋าใหญ่เขาจะให้ไปฝากตรงนั้นก่อนหรือเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรให้เรียบร้อยแล้วถึงค่อยไปที่ตัวพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ตรงกลางก็คือตัวพระบรมมหาราชวังเก่าที่องค์เจ้ามหาชีวิตหรือพระมหากษัตริย์ท่านท่านอยู่อะท่านใช้ชีวิตอยู่เนาะกับพระมเหสีแล้วก็พระพระเหมือนมเหสีเอกรองอะไรก็ว่าไปนะคะ มาเดินเราเดินเข้ามาดู มาดามจะใช้คำพูดแบบเรียบๆเพราะว่าเราอยู่ในสถานที่ที่แบบว่าเนาะมันเหมือนเนี่ยฝั่งตรงข้ามหันไปดูสิเป็นภูสีฉายไปแล้วดูบันไดทางนี้มาทางนี้ค่ะช่างกล้อง เห็นป่ะว่าจะเป็นบันไดขึ้นภูสีแต่เราจะเป็นทางนี้เนาะแต่ปกติเราจะขึ้นตอนเย็นแต่คือตอนเช้าจะมาพิพิธภัณฑ์ก่อนถ้ามาถ้ามาอย่างเงี้ยมันก็ทัวร์วัฒนธรรมไป
Set up by the French colony.
นี่มีเรื่องอะไรที่แบบว่าจะคุยเมาท์ๆอะไรอย่างงี้กันบ้างไหมเอออันนี้ช่างกล้องก็ไม่พูดอะไรมาเราก็เกรงอะค่ะ
ไม่ใช่ เห็นเห็นมีเรื่องเล่ามาบอกว่าในพิพิธภัณฑ์จะมีภาพเจ้าแห่งชีวิตที่ว่าเราเดินไปไหนก็ท่านก็เหมือนจะมองตามเราตลอดเวลาเลยค่ะ
ว่าอะไร เจ้ามหาชีวิตเหรอ
ใช่
หรือว่าเป็นศิลปินฝรั่งเศส
เจ้ามหาชีวิตเขาเรียกว่าเจ้ามหาชีวิต
ที่ เจ้ามหาชีวิตคือพระมหากษัตริย์นั่นเองนึกออกเปล่าแต่อันนี้เป็นภาษาลาวเออ นั่นกลุ่มเราหรือเปล่าคะ
มาดามคะมาดาม เอฟ ซี มาค่ะ
สวัสดีสวัสดี
Bonjour, bonjour, bonjour madame.
สวัสดีค่ะนี่เจ้าเจ้านายเจ้า นายของมาดามนะคะจะเป็นโค้ชให้มาดามในอนาคตค่ะ
Bonjour madame. Ça va? Ça va?
Très bien monsieur et vous Très bien
Très bien, très bien.
ไปกันต่อค่ะ
On y va
<laughs>
Allez-y.
Allez, allez. Qu'est-ce que c'est, hein?
C'est la Grand Palace.
On est comprend? On parle là?
C'est la Grand Palace. Non, c'est le c'est la National Musée de Luang Prabang
Oui, oui, oui.
อุ้ย
<laughs> หนูเจ้านายมาดามสิคะโหดร้ายทดสอบมาดามตลอดเวลา นี่คือหนึ่งบททดสอบนะคะ
ไกด์ ไกด์อยู่ข้างซ้ายมาดามจะรอไกด์ไหมคะ
ไม่ใช่บทสนทนา ขอย้ำอ่ะเราหยุดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังไกด์แต่เราไม่ต้องถ่ายไกด์ค่ะ ถ่ายมาดาม <laughs> เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเคค่ะ ก็เดินทัวร์พระราชวังเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็รู้ประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆเออพระองค์เจ้ามหาชีวิตท่านพระมเหสีการอยู่ยังไงเครื่องบรรณาการต่างๆเนาะ เราก็ได้เห็นวัฒนธรรมขนบธรรมเนียม เออ ก็ประทับใจน่ารักดี แต่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งหันไปข้างหลังค่ะ พระธาตุภูสีเนาะ ขึ้นไปข้างบนเห็นยอดไหมดูเหมือนเตี้ยเนาะใช่ป่ะ ดูเหมือนไม่สูงแต่คือแหกเลยนะ เพราะว่าบันไดอะความสูงชันแต่ถามว่าเดินง่ายไหมเดินง่าย ไม่ได้ยากไปมาดามขึ้นไปแล้วตอนนี้ยังเจ็บขาอยู่เลย <laughs> กราบลาท่านแล้วนะคะ ไปค่ะ วันนี้มาดามพริสซี่นะคะ อยู่ที่ตลาดตลาด night market เนาะที่ Luang Prabang ก็เดินดู ได้กางเกงมาสามตัวแล้ว อันนั้นน่ะหนุ่มไรเดอร์กำลังหาหาอะไรมากำไรเนาะเออหรอ บักจ่อย บักจ่อยโลกได้ได้อะไรคะโชว์โชว์สิ
ปีใหม่ปีที่แล้ว
อะไรคะหาสร้อยอ๋อหาสร้อยบักจ่อยหาสร้อย พอดีพอดีจะใช้ให้เป็นเป็นพรีเซนเตอร์ตามร้านต่างๆ เพื่อลดราคาของ บักจ่อยไปค่ะเอ้า
Can you speak Thai?
เจ้านายอ๋อไทยเต็มตัวค่ะ I'm Thai เจ้านายค่ะ เจ้านายเจ้านายหล่อหล่อกับพี่เบิร์ดไหมคะหล่อกว่า
อยู่เป็นนะคนนี้
ปกติมีอะไรน่าสนใจเมื่อวานมาเดินไหมเมื่อวานมาเดินแล้วรอบนึงไหมอ๋อแต่ก็ไม่ได้มาเดินขี้เกียจเหมือนมาดาม <laughs> คบกันได้ วันนี้อ่ะเราไปต่อเราดู ดูดิซื้อมาได้ไงวะกางเกงสามตัวแต่อย่างว่าเนาะเราซื้อไปฝากได้ได้ได้ เราดูต่อไปเรื่อยๆ
โดนกดอีกแล้ว
ภารกิจเราต่อไปคือหา magnet ใช่ไหมลูก magnet เก๋ๆบักจ่อยยังไม่
ค่ะ
move on จากสร้อยนะลูก นั่งจนล้นเก้าอี้เขาละต่างสงสารมันปะ ถ้ามานั่งล้นกว่า น้องตากล้องอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ จะได้ช่วยกันดู
อยากได้ magnet ค่ะ
ขอสัมภาษณ์สิคะมาจอยหันมองกล้องค่ะ ทักทายกล้องแฟนคลับมาดามถอดหน้ากากสิหล่อเท่าอนันดาป่ะ อันนี้จะเป็นคำล่าได้ไหมสำบายดีหลวงพระบางภาคพิเศษภาคพิสดาร เมื่อกี้ไปดูสร้อยแล้วหันมาบอกหันมาบอกกล้องความรู้สึก อุ้ยทำไมไม่สุภาพเดินดีๆค่ะ
โอ้ลืม
เอาสามพันห้าสิบได้ไหม
เออ เอา
เออ ไม่มีนะเออจะไม่เอาเกรงใจอะไรอย่างนี้เลยนะ
อ่ะ
เออเลิกเป็นนาฬิกา น่ารักป่ะน่ารัก
น่ารักค่ะ
น่ารักป่ะ น้องเขาแถมให้ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ แล้วพบกันใหม่กับมาดามพริสซี่ค่ะ วันนี้อยู่สปปลาวลาไปแล้ว บุ๊บปุย ทำไมช่างกล้องแอบหัวเราะเบาๆอะค่ะ